ဂီၤလၢအဂ့ၤ ဂီၤလၢအဂ့ၤ ဒီပုၢ်ဒီဝဲၢ်ကိးဒံကိးဂၤ ဂ့ၤထၢၣ်တၢ်တဂီၤညါအံၤ ပှၤထံၣ်ဖဲဝ့ၢ်မဲဆီးပူၤနီၤ, ဖဲမဲဆီးအရူဖးဒိၣ် ဖဲမ့ၣ်အူအဂီၤဂီၤလါလါန့ၣ်နီၤ, ဖဲကျဲခွဲးသးသၢဘိတၢ်လီၢ်တတီၤန့ၣ် ပှၤခးကျိကဲထီၣ်သးတဂၤနၤ, ပှၤတဂၤအံၤအမံၤဝဲဒၣ်လၢ กิติศักดิ์ บุญจันทร์ အဝဲ post လီၤဝဲဒၣ် แจ้งประชาชนเพื่อทราบ တဲဝဲဒၣ်ဒုးသ့ၣ်ညါ ပှၤကမျၢၢ်ဖိလၢဟးထီၣ်အလီၤသ့ၣ်တဖၣ် ขณะนี้เกิดเหตุฉุกเฉิน ဂ့ၢ်ဂီၢ်အူကဲထီၣ်သး เส้นทางจากโรบินสันมายังเทศบาลนครแม่สอด ကျဲလၢအအိၣ်ဟဲဝဲဒၣ်လၢโรบินสันဟဲဆူ အဝဲဒၣ်မဲဆီးအဝ့ၢ်ဖးဒိၣ်ရူန့ၣ် ทางแยกเทศบาลนครแม่สอดจะไปโรบินสัน ကျဲဖဲဖဲန့ၣ်န့ၣ် လၢအိၣ်ဝဲဒၣ်လၢမဲဆီးအရူ ကက့ၤဝဲဒၣ်လၢโรบินสันန့ၣ် ခဲခါအံၤ တဲဝဲဒၣ် ပှၤဘၣ်မူဘၣ်ဒါသ့ၣ်တဖၣ်ပံးဃာ်ဝဲဒၣ်ကျဲ เส้นทางที่จะไปในตลาด จะทะลุออกสายเอเชียทั้งหมด รถจากแยกร้านข้าวเหนียวสุโขทัย จะทะลุวัดป่าเก่า ကျဲလၢအအိၣ်ဝဲဒၣ်လၢမ့ၢ်ဆဲးကီးဝဲဒၣ်လၢสุโขทัย လဲၤကဒါက့ၤလၢวัดป่า အခီပညီကျဲဖဲတၢ်တခွံတၢ်တခီၣ်န့ၣ် ခဲလၢာ်န့ၣ် ဘၣ်တၢ်ပံးဃာ်ဝဲဒၣ် တဲဝဲဒၣ် ဟဲသးခီဖျိလၢတဲဝဲတၢ်တဘၣ်ဘျိးဘၣ်ဒါဘၣ်ကဲထီၣ်အသးန့ၣ်လီၤ. အအံၤ အဝဲအံၤ အဝဲအံၤန့ၣ်မ့ၢ်ဝဲဒၣ်မဲဆီး အဝဲ အဝ့ၢ်အရူ အံၤကိးဝဲဒၣ် สำนักงานเทศบาลนครแม่สอด ကျဲတဘိအံၤလီၤ ဖဲတၢ်တခွံတၢ်တခီၣ်အံၤလီၤ ဘၣ်တၢ်ပံးဃာ်ဝဲဒၣ်လၢကၠီ ဟဲသးခီဖျိလၢတဲဝဲဒၣ်ပှၤတပံတကၠီၣ်ဘၣ်တဂၤန့ၣ် အခးကျိဝဲ အခးကျိအအံၤအံၤ ပှၤဖီၣ်လီၤဝဲဒၣ်အံၤ ยิงสนั่น เมืองแม่สอด တၢ်အဝဲခးကျိတပျုာ်တပျီၤလၢဝ့ၢ်မဲဆီးပူၤ တဲဝဲဒၣ်ခဲခါအံၤန့ၣ် မဲဆီးပၢၤကီၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဒီး အဝဲပံးဃာ်ဝဲဒၣ်ကျဲ ဖဲယတဲမကီးရူမဲာ်ညါတဘိန့ၣ် ကျဲကျဲတခါန့ၣ် မ့ၢ်ဝဲဟဲလၢမဲၢ်လမၣ်န့ၣ်ဒီး အဝဲဒၣ်စုစ့ၣ်န့ၣ် နကလဲၤလၢโรบินสัน စုထွဲဃီန့ၣ်ဒီး နကလဲၤလၢသူမှဲကျိနံၤ မ့မ့ၢ်မဲာ်ညါလိၤလိၤန့ၣ်ဒီး ကဲဝဲဒၣ်မဲဆီးအရူဖးဒိၣ် ကျဲဖဲတၢ်တခွံတၢ်တခီၣ်န့ၣ် ဘၣ်တၢ်ပံးဃာ်ဝဲဒၣ်ခဲလၢာ်န့ၣ်လီၤ. တဲဝဲဒၣ်လၢ แจ้งผู้ไม่เกี่ยวข้อง งดผ่านเด็ดขาด ပှၤလၢအတၢ်ရ့ မ့ၢ်တအိၣ်ဘၣ်န့ၣ် လဲၤတဂ့ၤ တဲဝဲဒၣ်ကျဲတဘိန့ၣ် คนคลั่งยิงปืนออกมาเป็นระยะ တဲဝဲ ပှၤတဂၤတဘၣ်တၢ်သ့ၣ်ညါဘၣ် တဲဝဲဒၣ် လီၤဂာ်ဒ်သိးဒီးမ့ၢ်တပံတကၠီၣ်ဘၣ်ဃီ မ့ၢ်အသူၣ်ဂဲၤဖးခူထီၣ်ဃီ တဲဝဲဒၣ်အိၣ်ဒီးအကျိ ခးကျိတလီၢ်လီၢ်န့ၣ်လီၤ. တဲဝဲဒၣ်ဒ်န့ၣ် အဃိသတးဒီး နကဲထီၣ်တၢ်သူၣ်ပျံၤသးဖုးလၢပှၤလၢ စံၣ်လ့လၢာ်ဖဲန့ၣ်သ့ၣ်တဖၣ်အဂီၢ်ဒိၣ်မးနီၤ. မ့မ့ၢ်လၢတၢ်တခါအံၤန့ၣ်ဒီး ကဲဝဲဒၣ်တၢ်အိၣ်တၢ်ဂီၤမူတနီၤနီၤလၢ အဝဲဒၣ်ဘၣ်တၢ်ဖီၣ်လီၤဃာ်ဝဲဒၣ်လၢ เอกเกียรติศักดิ์ แม่สอด နီၤ ခိးကွၢ်ထံၣ် အဝဲ အဝဲတဲဝဲဒၣ်ပှၤလၢစံၣ်ထီၣ်စံၣ်လီၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် လဲၤမ့ၢ်ချ့ လဲၤမ့ၢ်ချ့ တဲဝဲဒၣ်သုမ့ၢ်ကလဲၤလဲၤကမ့ၢ်ချ့ ตาขาลตาเกทอเตวดาแต่ใครช่วงแต่ผมไม่รู้เว้ยไม่สอบบุตรสุริยาบาลเนาะเออสุริยากับบาลอ เอาไว้ดูไว้ได้คอหาไว้ได้คอคอจริงๆนี่แต่ตามมาตาใจใจ ดีคิดดอกหัว อืม ว่าเพกเล็กเควสโบนี่หล่อนที่อันนี้ ตาคนตาเรตากลมิรู้ว่าเลเรดบุดเวติ สกายไม่เชลีที่อาบาเกตาเนี่ยก็ทนารีเลยสกายนี่แม่ซอเอาไว้ได้อเปก็โคดูกันเตนี่ให้คอนโทรลตาละนอกจ้าหรอเอมอร์การไม่ว่ามาหือได้ล็อกกิลี
ต้องรีบถอยรถออกครับเพราะผู้ก่อเหตุ
เกกุยเกกุย
ยิงออกมาเป็นระยะ
เนาะเกกุยเกกุยช่วงแต่ว่าขาดนี่กูว่าเพโตใช้ เพเชลอโตใช้กระโปงกระปาเพตาตลุนี่หรอบ้านบ้านนี่အခုတော့ပကောမပွားဘလီကကာခီလီဟဲဘူရေကေကွီ
ตำรวจต้องปิดจราจรก่อนนะครับ
ว่าบ้าปีอมอร์กาจิรชิลที่ปากเลดบนเคลหรอใคร
ตอนนี้ผมอยู่ที่กำบังก็คือ แบบนี้นะก็ เบื้องต้นตั้งแต่ตีหนึ่งตีสองมาแล้วครับ
อ๋อเทวดาท่านสาวสาวเริ่มมันนาลีเมื่อเริ่มเอาไว้
ตั้งแต่เช้าเมื่อมี
เริ่มลุยนารีนารีมือวาดิบาลีเด้อ
มีเหตุชายนะครับ เกิดอาการไม่ปกติมีอาวุธปืนนะฮะ
เออ
แต่ตีสองตีสามก็ตอนนี้ เอา ซ่อนตัวอยู่ในปั๊มแล้วก็มีอาวุธปืนติดตัวนะครับ
อ๋อโอ้โคตุเลเอาไว้ได้ความโบลโซเซบุนีเทวดา
ยิงออกมาเป็นระยะระยะ ตอนนี้
เลเชล
ผมนั่งอยู่บน
เซนเปล่เนี่ย
เทศบาลน่ะใช้ตรงนี้กำบังเพราะว่าเมื่อสักครู่มีเสียงปืนออกมาอีกแล้วนะครับเป็นปืนพกสั้น ยิงออกมาหลายชุดแล้วนะครับถนน
แต่เลเชลเนี่ยโอ้คิดเพื่อมอความโบลโซเซเนี่ยนเมโอเฮทอเลเมละมาที่ตอนนี้เตเนี่ยจื้อช่วยเนี่ยจะคลิตูเพกเล็กควยวะเนี่ย
พื้นที่ไม่ปลอดภัยนะครับใครจะผ่านหลีกเลี่ยงถ้าไม่จำเป็นเนาะหน้าเทศบาลนะครับ
จื้อช่วยเนี่ยโอ้ตะเพลอ นเมเลกได้กิเลโรบิสาจีจีเนี่ยโอ้ตะเพลอแต่เนี่ยเลโรบิสาจีจีตะปาก
ตอนนี้ ผู้ก่อเหตุ
เนาะ
มีอาวุธปืนนะครับยิงออกมาเป็นระยะระยะ เมื่อสักครู่มีเสียงปืนออกมาอยู่ครับ
อ่าเทวดาปลาข่าวตากันนี่
เบื้องต้นผมทราบว่าคนก่อเหตุหนึ่งคนนะครับ
เลลุยนารียนารีลีตะกเตอดีว่าเทวดาตุ้เลใครเนี่ยก็บ้าเพ อะโดลตั้งมัวก็บ้าไปได้เพคุณนารีหมอคุณนารีเปลี่ยนเนี่ยอาคากอกลุสอดีเด้อเว้ย
นี่คือนี่ครับนครแม่สอดถนนปิดนะครับแล้วก็
เกลปีลี
ตอนนี้เดี๋ยวหน่วยสวัสด เดี๋ยวจะเข้ามานะครับนะครับ
เทวดาแค่ก็ว่ากับปลาของเวดา
สดจากแม่สอด
เปิดก็รอชอมาประกอบเลสว่าง
มีการตั้งแต่ประมาณตีสองตีสามเนี่ยนะครับก็เจ้าที่ตำรวจรับแจ้ง
เอสดับเบิลยู เอที ก็ว่าให้มามูดาหรอ
ผู้ผู้ก่อเหตุเอ่อคล้ายๆแบบคนคุ้มคลั่งหน่อยนะฮะ หนึ่งคนรถเข้ารถเข้านะ ฮะ
โอเคยก็กว่าวิโชเอาละไม่คลิปเจ็บพอเนาะ อืมไปอีกเลยละจอลีไม่ใครเขาใครนี่ก็ว่าเลยนุยนาริบเล่นี่ไม่เต้าสามารถใจใจเลยดีเจนว่าป่ะโอเคยังก็มาเคลียร์เจียพนอไม่ไม่รอเสร็จเต้าแต่บ้าวอดีบ่าเทวดา
อืม
นี่พออะไรบุษเลยโซแซมแล้วก็ปาลีอีนี่อีอีอเมริกานี่โซแซมอันที่อาเชลเชลเออวันดูเดวดาพาเคโดโอ้โหตัวเลยตัดเตอร์กับป่ะเอ้นั่นเนี่ยโซแซมด้วยเนี่ยเออနဖုန်းမှာတော့ကလူကြနေကေတော့ပါအတန်းနေ
ล็อก
လေဘူထောလီလေဘူထောလီအိုလေသိုဆေခုထောလီသိုဆေလွေလေစီကမော်ကမမလာတနေမမူနော်သိုဆေနခါဝိခါဝကလိုသိုကေရောဒီတဝနေတတဲ့တူတတဲ့ပါလော
มันขับรถจอดนี่
ကมาคลีรเจียวดอกนี่โอเลโซเซนี่นักว่าที่เนี่ยเชลโซเซว่าแล้วโอเลเวแม่สอเลตีว่ากาไปนี่สิยังล่ะมาเวเปลบลีดาโคนะฮะจะนอนเปียတော့မယ်တဝဲ
พวกคนก่อเหตุออกด้านหลังหรือเปล่าวะเนี่ย
โอเคတမီကတလာကတဲ့ပြူချိုပညရတီဖို့ကိုဖို့ထဲလာနော်အဝဲဒါတာကမူခိုင်အာအိုတေကေတေထောပါနော်ခဲလနေကိုမနီတချီပလေဘူတော့မနီခီရှိသူမဲတော့ကွာလေသူလည်းနော်ကွာကဒါကေလေအဝဲဒါပွာမီလေအေကေတိစက်မဲဆော့တကနေအဝဲ post လောခဝဲဒါနော်မေမေလောလောဆေခေါ်တဲ့လူတင်ညာချိုပချေတော့ပူတော့ဝဲတိတဖတ်ထဲလောနော်တာခါကလိုကေထောဝဲဒါတလေဝေမဲဆောအပူကလေမှုဖတ်ဒုကပါနော်ဖဲသိုဆဲဒေါ်အဝေဒမဲဆောအရူဖာဒိုပဒိုရူဖာဒိုအမေညာနော်တတ်ခွိတတ်ကောနီနော်ကကိုင်တောက်တမတာဒီလေဒီတေဘဘာဝါလေဟာထောဟာလောဖနေတိဘလချီထောချီလမီတီဒီတင်ညာလောစာချီနော်မေတီဒီဘာခေါ်တဲ့ဒီတင်ညာလောစာချီနော်ဤသုံးဆိုင်ပလောဤလောဤ
อืม
အေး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 โอเคဒီတင်ညာချိုပကြတမှုတကောကွာကွာတာစောတိဖတ်တေလောတဘလ။